ห้า อันดับข่าวดังประจำวันนี้จะมีข่าวไหนที่ติดอันดับกันบ้าง ไปดูกันเลย
อันดับที่ ห้า เรียกได้ว่าเป็นสองเพื่อนรักเพื่อนตายกันเลยทีเดียวสำหรับสาวหนิงปณิตา และสาวเป้ยปานวาด ที่ก่อนหน้านี้ได้มีชาวเน็ตคอมเมนต์ถามแรง ในงานปาร์ตี้วันเกิดสาวเป้ยว่ากลุ่มพี่หนิงหายไปไหนคะ ไม่มีเลย ล่าสุดได้มีชาวเน็ตตาดีไปตามส่อง ไอ จี ของสองแม่ ปรากฏว่าสองแม่ของเราได้ unfollow ไอ จี กันไปที่เรียบร้อยแล้วจ้า งานนี้เกิดอะไรขึ้น เรื่องราวจะเป็นยังไง แล้วเจอกันเรื่องไหน ต้องวอนให้สองแม่ออกมาแถลงกันหน่อยละค่ะ แต่ไม่ว่าจะยังไง เจก็ขอให้ทั้งคู่เลิกน้อยใจกัน และหันกลับมาเป็นเพื่อนรักกันอีกครั้งไวๆนะคะ อันดับที่สี่ น้องโรฮา ลูกชายคนแรกของคุณพ่ออ้วนรังสิตและภรรยาสาวปาร์คฮยอนซอน หรือมะม่วงภรรยาสาวชาวเกาหลี ก่อนแต่งงานคบหากันได้สองปี ก่อนเข้าวิวาห์วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ และได้ให้กำเนิดน้องซารัง หลังจากใช้ชื่อซารังได้สักพัก คุณพ่อและคุณแม่ก็ได้เปลี่ยนชื่อน้องซารังมาเป็นน้องโลฮาอย่างเป็นทางการ หนุ่มอ้วนรังสิตได้อัปเดตความน่ารักของลูกชาย ผ่าน Instagram และช่องทาง YouTube ของตัวเองบ่อยๆ โดยใช้ Instagram ของน้องโรฮาว่า โรฮา underscore oppa และช่อง YouTube ของครอบครัวนี้คือ Fat Mango Channel สามารถติดตามชมความน่ารักของบ้านนี้ ได้ตามช่องทางเหล่านี้ได้เลยนะคะ อันดับที่สาม เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากสำหรับครอบครัวของเจนี่เทียนโพสุวรรณและคุณพ่อมิกกี้นนท์ที่ทั้งคู่ได้มีแก้วตาหวานใจอย่างน้องโนล่า ซึ่งเป็นที่รักของพี่ๆแฟนคลับเป็นอย่างมาก ตั้งแต่คลอดจนถึงตอนนี้ เพราะสาวน้อยคนนี้ทั้งน่ารักและอารมณ์ดี ล่าสุดเจนี่ได้เผยภาพของลูกสาว ซึ่งถ้าใครที่ตาม Instagram ของเจ้าตัว จะเห็นว่าน้องโนล่ามีพัฒนาการที่ดีมาก และเริ่มเดินได้อย่างคล่องแคล่วแล้ว โดยแม่เจนี่ได้เผยภาพสาวน้อยอารมณ์ดี ยืนโพสต์ภาพเท่ๆสมกับที่มีพ่อกับแม่เป็นนางแบบ จนพี่ๆแฟนคลับต่างหมั่นเคี้ยวและเอ็นดูสาวน้อยโนล่าเป็นมากๆ อันดับที่สองสำหรับอาร์ตพศุตม์ที่เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่ช่วยเหลือสังคมแบบสุดๆเลยก็ว่าได้ ล่าสุดวันนี้หนุ่มอาร์ตก็ได้โพสต์ภาพทอดลูกชิ้น พร้อมแคปชั่นว่าลูกชิ้นทอดให้ชาวบ้านวันนี้ หน้ามูลนิธิ ตรงข้ามโรงพักมหาชัย สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที แฮชแท็กทำดีสร้างภาพ แฮชแท็กไม่ต้องมาแขวะเรื่องอื่น ช่วยคนอยู่ไม่มีเวลาเถียง แฮชแท็กทำดีสร้างภาพและมีความสุขดีกว่าอยู่หลังคีย์บอร์ดนะ และอัพสตอรี่ลง Instagram ส่วนตัว ที่กำลังทอดลูกชิ้นปลาว่า ไม่ขายแต่แจกให้คนมหาชัย และหลังจากนี้หนุ่มอาร์ตก็ยังบอกว่าจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะเหนื่อยไปเอง แต่ตอนนี้ยังทำอยู่ครับ อันดับที่หนึ่ง สาวใบเตยอาสยาม ที่ตั้งแต่มีลูกอย่างน้องเวทมนต์ก็ได้ผันตัวเป็นแม่บ้านอย่างเต็มตัว และเธอก็ดูจะแฮปปี้เอามากๆกับชีวิตตอนนี้ ล่าสุดสาวใบเตยอาสยาม ก็ได้อัพสตอรี่ Instagram ส่วนตัว เป็นหุ่นสุดแซ่บอกอึม พร้อมข้อความว่าน้ำหนักเหลือ สี่สิบสี่ แล้วจ้า ใครเห็นไม่ต้องตกใจ เพราะฟื้นตัวได้เร็วมาก หุ่นไม่มีย้อยเลยสักนิด แถมยังปังกว่าเดิมไปอีก